สวัสดีครับผมวันนี้ผม จะมาแกะกล่องตัว ตัวกล่องเก็บของของรถยนต์นิสสันมาร์ชนะครับเพราะว่ามันแตก มันแตกแล้วก็ก็เลยต้องแกะมาซ่อมเองนะครับผม วิธีการซ่อมของผมนะครับตัว ตัวนี้มันแตกนะครับผมนี่ตัวนี้มันจะมีสปริง สปริงอยู่ สปริงอยู่ด้านหลังตัวนี้ใช่ไหมครับมันจะมีแรงกดเยอะ เพราะว่าเรายกฝาขึ้นนะ ยกฝาขึ้นลงเนี่ยมันมันมีแรงกดเยอะ มันก็เลยทำให้มันหักตามธรรมชาติ นี่มันลักษณะมันจะเป็น ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันหักอ่า นี่ครับดูดูชัดๆนี่ ที่การซ่อมผมคือผม ใช้กาวร้อนนะครับผม กาวร้อนเอ่อเป็นปืนกาวร้อนนะครับผม เชื่อมติดเข้าไปอันนี้ซ่อมใช้งานเองนะครับผมไม่ได้เข้าร้านทำ เอ่อ คงเข้าร้านคงจะเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมอันนี้ ซ่อมพอใช้งาน ใช้กาวร้อนยิงเสร็จแล้วปุ๊บก็เอา กระดาษทิชชู่แปะอีกทีก็ ใช้กาวร้อนแปะลงไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อว่าให้กระดาษทิชชู่มันแข็ง มันจะได้ยึดแน่นขึ้นนะครับผม วิธีการถอดนะครับผม วิธีการถอดก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูสลัก นี่มันจะมีสลักอยู่ใช่ไหมครับมีสลักอยู่หกตัว นี่สลักตัวสีเงินนะครับผมมันจะเข้าอยู่กับร่องตัวนี้พอดีเลย นี่ มีหกตัวนะครับผมเจ็ดแปดตัวนี่แหละ มันจะมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็มีสกรูอยู่สามตัว นี่สกรูตัวหนึ่งตัวสองแล้วก็ตัวที่สามนะครับ สลักก็จะมีมัน นี่แหละครับ เก้าตัวแล้วกัน หนึ่งสองข้างละสามตัว ข้างละสามตัวนะครับผมนี่ เวลาดึงออกก็ต้องใช้ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับผมงัดงัดจากฝั่งนี้ก่อนด้านด้านฝั่งนี้ก่อนแล้วมันก็จะค่อยปีออกมา ตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วผมกำลังจะทำการประกอบนะครับผม ส่วนหน้ากากตัว ตัวจอนี้ก็ไม่มีผลอะไร แต่ผมก็ได้ถอดออกแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ทำการประกอบนะครับผม ที่นี่ครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีน็อตสกรูอยู่สามตัวนะครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามนะครับเวลาดันเราก็เปิดฝาตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ดันจากด้านฝั่งนี้ก่อนนี่ ดันจากตัวนี้ให้ให้เอาใช้ไขควงก็ได้ ไขควงปากแบนนะครับผม งัดจากเลาะๆตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่ครับตัวนี้ที่มันมีปัญหา เห็นไหมครับ ผมซ่อมเองแล้ว มันก็ใช้งานได้อยู่ ระดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันหัก มีสปริงอยู่ตรงนี้ อ่า สำหรับท่านใดที่จะนำเอาวิธีของผมไปใช้ก็ ใช้ได้เลยนะครับผมอ่าแต่ก็เยอะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม อ่า วิธีใช้วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับผม อ่าถ้าเป็นพลาสติก วิธีแก้ไขก็คือใช้กาวร้อนกับ ไอตัวกระดาษทิชชู่เนี่ยครับผมวิธีของผมอ่า ส่วนวิธีของใครก็ ของคนอื่นก็ของใครของมันนะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชม